ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยค่ะ ต่อไปนะคะได้หมายเลขสามค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนภาคประชาชนค่ะนางสาวบันทรีศรีวงรัตน์เจ้าหน้าที่พัฒนาผลิตภัณฑ์อาวุโสบริษัทเอกดิจิทัลจำกัดค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ได้ลูกบอลประจำหลักพันค่ะและกรรมการท่านต่อไปนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขหนึ่งค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะนางสาวปิยนุชอรัญญกานนท์ผู้อำนวยการกลุ่มภูมิสารสนเทศสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานปปช.ค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ได้ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะ ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขสองค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะนางอัชดาจิตตคามนักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป เป็นลูกบอลประจำหลักหมื่นค่ะและกรรมการท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขห้าค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบค่ะนางสาวภัทรวรรณสุขันธรักษ์ผู้จัดการทั่วไปสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ